กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ ท่านต่อเป็นยังไงบ้างฮะ
ดีครับ
ดีนะ
ครับ
ดียังไง
ก็ ดูดีก็เดินทำความสะอาด ใจอยู่ครับ
รู้เท่าอารมณ์อยู่ไหม
รู้ความคิดอยู่ครับ
รู้นะ
ครับ
อืมดีแล้วนะ ออกไปข้างนอกให้มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ให้ทำมากๆ เวลาเหลือน้อยลงน้อยลงแล้วนะ
ครับ
ให้ทำให้มากๆ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุข ทุกข์มันจะได้ลดน้อยลง เพราะเราไปใช้ทุกข์ตัวนี้แหละ เราไปใช้ทุกข์ตัวที่ เราไม่รู้ตัว ทุกข์ตัวนี้ คนทุกคนที่ไม่ได้เรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าก็จะเป็นแบบนี้กันทั้งหมด ใช้ทุกข์โดยที่ตนเองก็ไม่รู้ตัวว่ามันเป็นทุกข์ คิดว่ามันเป็นความสุข คิดก็คิดเอาเอง คิดเอาความสุข คิดสารพัดอย่าง คิดเอาความสุข คิดเอาเอง อีกวันหนึ่งก็คิดเอาความทุกข์ คิดเอาเองอีก คิดเอาความทุกข์ เดี๋ยวก็คิดเอาความเศร้าโศกเสียใจอีก คิดเข้าไปอีก เดี๋ยวโกรธก็ไปคิดต่อจากความโกรธอีก พักพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องพ่อแม่ โกรธพานก็ไปโกรธให้เขาไปหมด ก็เพราะความคิดนั่นแหละ นั่นแหละความคิดเนี่ยมันไม่ดี มันพาให้เราไปหาพวกเวทนาสัญญาสังขารพวกนี้วิญญาณพวกนี้นะ มันพาให้เราไป พาให้เราไปหาอารมณ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าไม่มีความคิดแล้วเนี่ยมันจะดี เพราะว่าในพระนิพพานนี่มันไม่มีความคิด รู้เฉยๆธรรมดาธรรมดา รู้ความคิดเข้ามาหาเราเท่านั้นเอง เพราะความคิดเนี่ยแหละมันจะพาให้เราหลงไหล พาให้เราไปสุขบ้าง พาให้เราไปทุกข์บ้าง ก็เพราะเจ้าความคิดทั้งหลายเหล่านี้นั่นแหละ นะ มาเข้ามาได้นะ เข้ามาได้เลย เพราะความคิดทั้งหลายมันไม่ดี เรามาเรียนรู้ก็เพื่อให้มันมีสมาธิขึ้นมา เมื่อมีสมาธิขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ มันจะรู้เท่าทันความคิด ความคิดเกิดขึ้นมาเราก็รู้ เมื่อเรารู้เท่าทันความคิดแล้วเนี่ย อารมณ์ตัวอื่นๆ สัญญา เวทนาวิญญาณทั้งหลายมันก็เข้ามาหาเรายากแล้วทีนี้สังเกตดูดีๆเถอะพอเราความคิดแล้วสังขารขันธ์มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยสัญญาก็จะต่อแล้ว พอสัญญาแล้วก็จะมีเวทนาขึ้นมาแล้ว เวทนานี่มีทั้งความสุขความทุกข์นะ เป็นกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์เป็นเฉยๆเนี่ยพวกเวทนาทั้งหลายเหล่านี้นะ ให้จำไว้เลยความคิดเนี่ยแหละเป็นเรื่องสำคัญที่สุดหลวงพ่อนี่เจาะให้หาความคิดนี่แหละ ความคิดมันไม่ต้องหาหรอกลืมไปนะความคิดนี่มันมา หาอยู่แล้วมันเข้ามาหาเราอยู่แล้ว เรารู้มันเท่าทันมันเท่านั้นเองเมื่อรู้เท่าทันความคิดแล้วอะไรก็จบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางที่บางสถานที่เขาจะพอมันคิดแล้วเขาจะต้องหาเหตุหาผลว่ามันคิดมาเพราะเหตุใด อันนั้นเราไม่เรียนเราเรียนอย่างนั้นมันจะยากทำให้เราลำบากอีก คิดก็รู้ว่าคิดเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปหาเหตุหาผลหาอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราไปหาเหตุหาผลอีกเนี่ยนะอย่างที่เราเคยได้ยินมาแล้วนะท่านก็ได้พูดให้เราฟังแล้ว เราไปหาเหตุหาผลไปดูนอกทั้งนอกทั้งในหมด ทุกเรื่องทุกราวไปหมดนั่นนะอันนั้นมันจะยากเผลอๆนี่หมดโอกาสไปเลยในภพชาตินี้ เพราะว่ามันยากจริงๆแล้วไปเรียนนอกรูปนอกนามอีกก็ยิ่งไปกันใหญ่ จะต้องอยู่ที่รูปที่นามเท่านั้นถึงจะเข้าใจ แล้วมันถึงเข้าไปหาความคิด นะเพราะฟังท่านวันนั้นเราคงจะเข้าใจอยู่ท่านก็ถามอยู่ว่าแล้วมันจะไปหาความคิดได้ยังไง แล้วมันจะดับความคิดได้ยังไง ถ้าหากไม่ทำอย่างนี้ เราต้องตัดต้นตอของมันก่อน ฟังพูดก็มีเหตุมีผลดี ถ้าหากไม่สามารถอธิบายให้ฟังได้ชัดเจนอย่างนี้ท่านก็คงจะทำไม่ได้ เพราะว่าท่านเคยทำอย่างนั้นมาเป็นอัตโนมัติแล้ว เห็นอะไรก็ไปพิจารณาหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าพิจารณาหมดเลยทุกเรื่อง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  เอาความคิดเข้ามาใส่ตนเองเอาความคิดเข้ามาทับถมตนเองไป เลยยากแก่การที่จะเอาความคิดออกจากจิตแล้วทับถมเข้าไปแต่ละวันแต่ละเวลาเอาเข้าใส่ในจิตของตนเอง นั่นแหละถึงพ่อถึงให้คิดให้รู้ว่าคิดนั่นแหละเพราะมันไม่ได้ยากหลวงพ่อจะอยากจะเจาะลงตรงนี้ให้ตรงๆไปเลย เพราะว่าหลวงพ่อทำสำเร็จมาแล้วเพราะมันไม่ได้ยากเลยในรูปแบบนี้เพราะว่า ความคิดเนี่ยนะมันมีอยู่แล้วเพราะมันเป็นโลกสมมุติมันย่อมมีความคิดย่อมมี เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันย่อมมีอารมณ์ทั้งหลายโลภโกรธหลงมันก็ย่อมมี เราเมื่อมันมีแล้วเนี่ยนะเราถึงจะต้องรับรู้รับทราบมันตามเป็นจริงเฉยๆธรรมดาธรรมดานี่แหละ เพราะว่าในโลกของ ในแดนที่ปลอดภัยนะมันไม่มีสิ่งเหล่านี้เมื่อมันไม่มีสิ่งเหล่านี้เราก็ปลอดภัยจริงๆเลยทีนี้ปลอดภัยอย่างจริงๆเข้าย่างเข้าไปสู่แดนที่ปลอดภัยแล้ว เราปลอดภัยจริงๆหลวงพ่อถึงต้องชอบใช้คำว่า ปลอดภัยนั่นแหละแดนที่ปลอดภัย เพราะว่ามันปลอดภัยจากรูปจากนาม จากความคิดจากอะไรต่างๆ ทั้งหมดมันไม่มีเลยในแดนที่ปลอดภัยนั้น พอเรามาอยู่ในโลกสมมุติมันมีอยู่เมื่อมันมีอยู่เราก็รู้มันตามจริงเฉยๆธรรมดาธรรมดาเราไม่ยึดมันมั่นถือมั่นมาแล้ว คิดเกิดขึ้นก็รู้ว่าคิดคือรู้ตามจริงโกรธเกิดขึ้นก็รู้ว่าโกรธเราไม่เอาความคิดไปต่อความโกรธความฟุ้งซ่านความอึดอัดความรำคาญความกลัวทั้งหลายเรามาใช้ความคิดเข้าไปต่ออีกแล้วถ้าความคิดมันกำลังจะคิดต่อไปเราก็รู้ว่ามันจะคิดต่อไปเท่านั้นเอง เราต้องปล่อยวางมันไว้ให้อยู่ในโลกนี้ เราจะเอามาไว้เราจะคิดต่อให้มันไม่ได้ถ้าเราคิดต่อเราก็เก็บไว้ในจิตในใจของเราแล้วทีนี้มันก็จะพาเราไปสุขบ้างพาเราไปทุกข์บ้าง นี่เดี๋ยวก็พาเราหัวเราะบ้างเดี๋ยวพาเราร้องไห้บ้างเศร้าโศกเสียใจหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปไม่จบไม่สิ้นสักทีภพ แต่ละภพแต่ละชาติก็มาเจอไปเจอกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปถ้าหากเราเริ่มมาเรียนกันเรียนรู้กัน ตั้งแต่เดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยนะมันจะเป็นผลดีถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถึงที่สุดมันเราก็ได้เข้าไปเห็นแล้วถ้าหากเราได้เห็นธรรมแล้วภพชาติต่อไปแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ ไม่มีวันที่จะได้ลงมาอยู่ในโลกมนุษย์อีกแล้วถ้าเราไม่ปรารถนาลงมาอยู่บนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งบ้างที่สองที่สามบ้างแล้วแต่ใครบำเพ็ญมาเป็นยังไง แล้วก็จะไปหมดข้างบนนู่นไม่ได้ลงมาอีกแล้วแต่ก็อยากจะให้พวกเราหมดตั้งแต่เดี๋ยวนี้นั่นแหละเพราะว่าขั้นต่อๆไปมันก็มีทุกข์เหมือนเดียวกันนั่นแหละ ทุกข์แต่ละอย่างมันก็แตกต่างกันออกไป เมื่อได้เรียนรู้แล้วอยากจะให้มันถึงที่สุดนั่นแหละ เพราะมันไม่ได้ยากจริงๆไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้ตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติเท่านั้นเองเพราะมันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ลำบากมันไม่ใช่เป็นงานหนักตรงกันข้ามหมดทั้งนั้นเลย เป็นงานง่ายเป็นงานเบาๆธรรมดาธรรมดาขอให้เราได้พื้นฐานที่ดีแล้วกลับออกไปอยู่ข้างนอกแล้วให้ทำอย่างนี้อยู่ไหนก็ทำได้ทั้งหมด ท่องธาตุกรรมฐานสี่อยู่ท่องไปท่องไปความคิดเกิดขึ้นก็ให้รู้เท่านั้นเองอารมณ์ไหนเข้ามาหาก็ให้รู้เท่านั้นเองหรือจะสนทนากับใครๆก็แล้วแต่ถ้าหากความคิดเกิดขึ้นก็รู้อารมณ์เกิดขึ้นก็รู้เท่านั้นเอง ให้รู้แค่นี้เองเท่านั้นเองจริงๆเมื่อรู้แล้วเนี่ยเราก็รู้ตามจริงแล้วเมื่อรู้ตามจริงแล้วเนี่ยของในโลกสมมุติเนี่ยเราไม่เอามาคิดต่อแล้วไม่มาคิดจนปวดหัวมาคิดจนร้องไห้มาคิดจนเสียใจคิดจนดีใจคิดจนหัวเราะออกมาคนเดียวก็มีบางครั้งนั่นแหละ คือรู้ไม่เท่าทันมันถ้าหากคิดเป็นอย่างนี้แล้วขอให้รู้เท่าทันมันเมื่อรู้เท่าทันมันสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะไม่ใช้มาแล้วถึงใช้ก็ใช้น้อยนิดเหลือเกินนานนานนานไปเราก็ได้แต่รับรู้มันตามเป็นจริงเฉยๆธรรมดาธรรมดาจะใช้ก็ใช้ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เหตุปัจจัยที่จะให้ใช้เท่านั้นเองไม่มีการยึดมั่นถือมั่นใดๆกับโลกสมมุติอีกแล้ว โลกสมมุตินี้มันนิดหน่อยเท่านั้นเองนิดหน่อยจริงๆความสุขก็แทบจะไม่มีเลยความสุขก็ความสุขนิดเดียวนั่นแหละความสุขที่ว่านั่นแหละไม่นับว่าเป็นความสุขหรอกเป็นความสุขจอมปลอมทั้งนั้น ในโลกของแดนเนี่ยในแดนที่ปลอดภัยนั้นมันเป็นความสุขที่แท้จริงจริงๆถ้าอยากจะสังเกตให้รู้เท่าทันความคิดถ้ารู้เท่าทันความคิดแล้วเนี่ยเราจะอยู่กับความจริงจริงๆเลยในขณะนั้นถึงแม้ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงก็แล้วแต่ มันก็อยู่กับตนเองอยู่ตลอด เมื่อมันเจ็บไข้ได้ป่วยยิ่งดีเลยเราจะได้รู้ว่านี่แหละมันแสดงความจริงให้เรารู้แล้ว ว่าเรามาได้ก้อนทุกข์ก้อนทุกข์จริงๆมันแสดงความจริงให้เราได้รับรู้รับทราบแล้วอย่างเห็นหลวงพ่อนั่นแหละเดี๋ยวก็เป็นไข้เดี๋ยวก็หัวใจเต้นผิดปกติเดี๋ยวก็หน่อยเหนื่อยอ่อนเพลียลงมาแทบจะไม่มีแรงก้าวลงจากเตียงนอนก้าวเข้าห้องน้ำแทบจะไม่มีแรงเดิน แทบจะล้มจะล้มแต่ก็ต้องฝืนใจเดินเท่านั้นเองเราไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ใส่ใจมันมากแล้วได้แต่มองดูมันว่ามันเหมือนเป็นก้อนอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเองในรูปประขันธ์ของเรานี้มันเป็นก้อนก้อนหนึ่งที่มันเป็นก้อนทุกข์มันเห็นชัดเจนว่ามันเป็นก้อนทุกข์นะพอมันไม่ไหวจริงๆแล้วมันหัวใจเต้นผิดปกติมากๆหรือว่ามันเจ็บปวดทุรนทุรายมากๆแล้วมันก็จะแยกออกมาอยู่เองของมันต่างหากไม่ได้อยู่อย่างปกติธรรมดาถ้าปกติธรรมดานี้ มันคิดรู้ว่ามันคิดแล้วมันก็จะ อยู่กับตนเองอันนี้ยังไม่มีความสุขเท่าทั้งๆที่เขามีความสุขอยู่แล้วก็อยู่กับตนเองอยู่แล้วความสุขตัวนี้แต่พอหากร่างกายไม่ดีหัวใจเต้นผิดปกติแล้วเนี่ยมันจะปล่อยแล้วเพราะเมื่อมันจะปล่อยแล้วเนี่ยมันก็จะออกออกมามันจะแยกออกมาต่างหากดูเห็นชัดเจนเลยทีนี้ตรงตรงนั้นแหละสติสัมปชัญญะก็ดี ความสุขก็มีมากกว่าตอนที่ร่างกายสุขภาพ ดีๆอยู่ด้วยซ้ำไปที่รู้ว่าคิดรู้ว่าคิดนั่นน่ะอันนั้นโดยซ้ำไปอยู่กับตนเองขั้นต้นๆนั่นน่ะยังไม่เท่าไหร่ แต่พอหากมันแยกออกมาแล้วเนี่ย นั่นแหละมีความสุขมากมายแต่พอมันดับไปหมดลมหายใจไปแล้วจริงๆกลับปรากฏว่ามีความสุขมากมายไม่มีอะไรเทียบเท่าได้อีกแล้วนี่มันเป็นขั้นเป็นตอนของมันขึ้นไป แต่เมื่อเราไปอยู่ในแดนที่ปลอดภัยเรากลับมาแล้วเนี่ยยังกลับมาอยู่เหมือนเดิมเราก็ใช้ความคิดอยู่เหมือนเดิมแต่คิดก็ให้รู้ว่ามันคิดมันจะรู้แนบอยู่ตลอดทุกเวลาคิดก็รู้ว่าคิดก็อยู่กับตนเองเหมือนเมื่อกี้ได้อธิบายให้ฟังนั่นแหละพอคิดรู้ว่ามันคิดก็อยู่กับตนเองมันก็มีความสุขแล้วร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีๆนี่แหละเราก็มีความสุข ร่างกายไม่ดีถึงแม้ว่ามันจะเจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธยังไงมันก็มีความสุขเพราะว่าเราอยู่กับตนเอง นี่แหละเห็นสองฝากเห็นชัดเจนพูดอย่างไม่เก้อไม่เขินอะไรใดๆทั้งสิ้นอีกแล้วเพราะว่าสถานที่อื่นๆท่านก็ไปถึงกันเหมือนกันแต่ท่านก็กักไว้เพราะว่าไม่กล้าที่จะพูดที่ไม่กล้าที่จะพูดก็กลัวว่าพระเถระผู้ใหญ่จะลงโทษและทำไมหลวงพ่อถึงไม่กลัวลงโทษล่ะหลวงพ่อก็กลัวเช่นเดียวกันแต่ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้ว่าจะพูดตอนไหนอีกแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้หลวงพ่อจะดับไปก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปเมื่อไหร่ก็ถึงได้บอกให้พวกเรานั่นแหละถ้าผิดสังเกตแล้วก็ให้ย่องย่องไปแอบไปดูแถว ประตูนะแค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าไม่พูดความจริงความจริงก็ไม่กล้าเปิดเผยแล้วใครเราจะมาเรียนรู้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าล่ะได้แต่เอาคำหลอกๆเอาคำที่อ้อมไปอ้อมมาไม่พูดความจริงกันสักทีการเรียนรู้ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ลำบากอะไรเลย เข้ามาแล้วก็ให้จับทางให้ดีๆเท่านั้นเองให้ไปท่องท่ากรรมฐานสี่เมื่อท่องท่ากรรมฐานสี่แล้วเนี่ยมันจะท่องเป็นขั้นขึ้นมาท่องให้ได้ท่องให้คล่องท่องให้ขึ้นใจเมื่อมันขึ้นใจแล้วเนี่ยเราพูดคุยกันอยู่อย่างนี้เนี่ยมันก็จะท่องของมันเองหรือไม่งั้นตอนกลางคืนเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาเราก็สะดุ้งตื่นตัวที่มันท่องนี่แหละเพราะมันท่องของมันเองตัวนั้นแหละเป็นตัวที่ไป นี่แหละมันจะดีแต่ถ้าหากขณะที่เราท่องอยู่ท่องไปท่องไปความคิดเกิดขึ้นก็ให้รู้เท่านั้นเองความคิดเกิดขึ้นก็ให้รู้เท่านั้นเองแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือให้รู้ทุกอิริยาบถในการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนเราไม่ต้องไว้ใส่ใจมากในตัวนี้สิบครั้งรู้ครั้งหนึ่งก็ยังดีนานไปมันจะดีเองถ้าเราใส่ใจเพ่งจนเกินไปมันจะไปจ้องไปเพ่งซะมันจะทำให้เราอึดอัดทำให้เรารำคาญไม่สบายใจ ขอให้ตั้งใจทำหรือจับทางให้ได้เท่านั้นเองท่องท่ากรรมฐานสี่รู้การเคลื่อนไหวความคิดเกิดขึ้นให้รู้อารมณ์ตัวไหนเกิดขึ้นเข้ามาหาเราแล้วก็ให้รู้เท่านั้นเองทันไม่ทันไม่ได้ไม่เป็นไรเรื่องที่มันอึดอัดไม่สบายใจเรานั่นแหละสำคัญนักมันอึดอัดอยู่ไหนก็อึดอัดอยู่ไหนก็รำคาญอยู่ไหนก็ไม่ดีอันนั้นแหละเราสมควรที่จะรู้มันเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามันเป็น ของข้างนอกทางนั้นมันไม่ได้เป็นของข้างในมันไม่ได้อยู่กับตัวเรามันทำให้เราไม่สบายก็เพราะไอ้ตัวพวกนี้ทั้งนั้นถ้าหากเรารู้เท่าทันมันแล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้หรอกนะ สำหรับโยมยาวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะเออเป็นวันสุดท้ายแล้วป๊อกแป๊บป๊อกแป๊บเนาะ ดู วันนั้นมาวันพฤหัสวันนี้ก็พฤหัสอีกแล้วเนี่ยไม่นานนะแป๊บหนึ่งหลวงพ่อก็ได้มาพูดคุยกับโยมยาไม่นานเท่าไหร่เนาะเออไม่กี่ครั้งว่างั้นเถอะ พูดไม่กี่ครั้งเพราะอาการไม่ค่อยดีจะได้ออกมาแต่ตอนเช้าเท่านั้นเอง เหมือนอย่างที่พวกเราไปเห็นที่เชียงรายนั่นแหละ บางวันก็ทนเอานะบางวันก็ดีอยู่บ้างก็ได้พูดคุยกับพวกเราได้นานหน่อยงั้นนะวันไหนไม่ดีก็รีบขึ้นไปอยู่ในห้องที่ควบคุมอากาศซะงั้นแหละไปขึ้นไปอยู่ในห้องซะ ก็เหมือนอยู่ที่นี่แหละที่นี่บางทีมันก็เป็นบางทีมันก็ไม่เป็นเหมือนกันนั่นแหละมันเป็นขึ้นมาเราไม่ได้รู้ตัวหรอกว่ามันเป็น นะหวังว่าคงได้อะไรกลับไปอยู่นะ
ค่ะ
เออดีแล้วนะก็อยากจะให้กลับมาอีกเหมือนกันแหละถ้ามาอีกถ้ามีเพื่อนก็คงจะดีนะก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะเออ นั่นแหละนะถ้ามีอะไรก็ถามนะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างไหมล่ะ
ก็ พอดียา จะทำสวนสวนธรรมเหมือนกันค่ะหลวงพ่อ
เออ
ที่แถวไร่แม่ฟ้าหลวง
อืม
ไม่ทราบว่าไม่รู้ว่ายาคิด คิดไปไกลเกินไปหรือเปล่าคะ
ไม่ไกลหรอกนะถ้าเราทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละนะ ต้องให้มาเพิ่มเติมเอาความรู้แน่นๆไปก่อน จะดีหรือไม่งั้นเราไปฝึกฝนเอาเองก็มันจะดี นะได้พื้นฐานที่ดีไปแล้ววิธีทางอย่างนี้ไม่ยากใครเรียนรู้ก็จะเห็นได้ง่ายๆ
ค่ะ
ไม่ยากจริงๆครูบาที่นี่ก็สามารถที่จะสอนคนได้เห็นธรรมกันมาแล้ว พอสมควรอยู่เหมือนกันใครนั้นมาเรียนรู้แล้วไม่หันกลับออกไปเนี่ยได้เวลาตามกำหนดนั้นเช่นเดียวกันเหมือนกันเพราะมันไม่ยากนะไม่ใช่มีแต่หลวงพ่อคนเดียวที่สามารถที่ว่าจะจะทำให้คนเห็นธรรมได้ง่ายๆเมื่อมาเรียนรู้แบบนี้แล้วเอาไปสอนคนก็ได้เหมือนกันนะเพราะมันไม่ยากก็ดีนะเออถ้ามีอะไรก็ถามได้นะเกี่ยวกับการจะตั้งสวนธรรมอะไรนะก็จะได้ให้คำแนะนำไปนะ อืมแล้วจะกลับกี่โมงแล้ววันนี้
ก็ว่า จะล้างชามก่อนนะคะแล้วก็จึงจะกลับไป
เออ เออเออไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
งั้นก็แค่นี้ก่อนนะ
สาธุค่ะ
สองสามอาทิตย์แล้วนะเราจะกลับไปเมื่อไหร่
เอ่อก็คง
ซ้อมรับปริญญานู่นนะครับเดือนกันยา
กันยาเลยนะเออดีแล้วได้ได้มีเวลานะ เมื่อกี้ก็คิดถึงนะ เมื่อกี้นี่เองนะคิดถึงกฤษนะ ตรงคิดให้รู้ว่าคิดนะ มีแต่กฤษนั่นแหละ ถามไม่เหมือนใครเออ ดีแล้วนะอย่างนั้นแหละ เราตามความคิดไปเท่านั้นเอง ถ้ามันคิดมากๆเราก็ตามมัน รู้ว่ามันคิดรู้ว่ามันคิดเท่านั้นเอง อย่าไปห้ามมัน เท่านั้นเองนั่นคิดถึงเมื่อกี้นี่เองเห็นหน้าแล้วเนี่ย <laughs> เออ มันคิดก็รู้ว่ามันคิดเท่านั้นเองนะ อย่าไปผลักไสไล่ส่งมันนะ ถ้าผลักไสไล่ส่งความคิดนี่ไม่ได้ เพราะไม่ใช่แดนนิพพาน แดนนิพพานมันไม่มีเลยไม่ต้องขับไสไล่ส่งหรอกมันไม่มีเลย
หลวงพ่อมันปั้นขึ้นปั้นขึ้นจะเป็นตัวแล้วหลวงพ่อทำยังไงดี
ฮะ
ปั้นมันปั้นขึ้นไปเรื่อยๆมันต่อไปเรื่อยๆคือมันอารมณ์มันยืดเยียดกันเพิ่มขึ้น
มันปั้นยังไง เออมันเพิ่มเราไปคิดเนี่ย พอเราไปคิดเนี่ยเราถึงดูให้รู้เท่าทันความคิด อ่าถ้ารู้เท่าทันความคิดแล้วนี่ มันจะไม่คิดต่อตัวอารมณ์ทั้งหลาย อ่าอารมณ์เกิดขึ้นก็รู้เท่าทันมันเท่านั้นเอง อารมณ์เกิดขึ้นก็รู้เท่าทันมันเท่านั้นเอง เพราะว่าในโลกสมมุติมันจะมีสิ่งเหล่านี้มีรูปมีนาม นะจำไว้ในรูปมีรูปมีนาม แต่ในแดนพระนิพพานไม่ใช่เขาไม่เรียกเป็นแดนแต่จะสมมุติให้ฟังได้เข้าใจง่ายนะในพระนิพพานเนี่ย มันไม่มีรูปไม่มีนาม ถ้าย่างก้าวเข้าไปใครจะย่างก้าวเข้าไปนะต้องทิ้งรูปทิ้งนามก่อนถึงจะไปอยู่ได้เพราะว่าภูมิประเทศของเขาไม่มี นี่นะ แต่พอเราไปเห็นเรียบร้อยแล้วแวบหนึ่งนี่นะเราไปเห็นแล้วนี่ยาวนานมากนะแวบเดียวนี่นะ เออยาวนานเล่าให้ฟังนี่ ได้นานนะอ่า พอเราออกมาแล้ว มาอยู่ยังโลกสมมุติเหมือนเดิมมันมีรูปมันมีนาม มันมีทุกสิ่งทุกอย่าง อ่านะ มันมีทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รู้ตามจริงทุกสิ่งทุกอย่างเท่านั้นเอง เราไม่ยึดมาแล้วคือเราไม่คิดต่อมันแล้ว ได้แต่รู้มันคิดก็รู้ว่ามันคิดแค่นั้นเอง เนี่ยได้ยินเสียงนกไหมจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอ่ะ เออได้ยินไหม เมื่อกี้เราก็ไม่ได้คิดก่อนว่ามันจะมันจะมีเสียงขึ้นมาใช่ไหมล่ะเราก็ไม่อยากจะให้มันมีขึ้นมาเพราะเราไม่ได้รู้เรื่องเลยใช่ไหมล่ะ อยู่ในพระนิพพานก็จะเป็นเช่นนี้ มันจะขึ้นมาปั๊บพอมันดับไปเราก็ไม่ได้คิดต่อเสียงนกนี่ ใจนะ นะโยมตุ๋ยเข้าใจนะ มันจะเกิดขึ้นมารู้อย่างนี้แหละ รู้แล้วมันดับมันก็รู้อย่างนี้แหละ ไม่ได้เห็นตัวไม่ได้เห็นอะไรสักอย่างรู้ว่ามันขึ้นมาเป็นประโยคทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้เพราะว่าจิตของเราเป็นธาตุธรรมชาติคือธาตุรู้ จิตที่เป็นธาตุรู้เท่านั้นเอง ธาตุตัวนี้เนี่ยมันหลงอยู่กับโลกสมมุติ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายมันหลงกับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็พอหลงกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไปหลงกับวัตถุอีกที่นี่ วัตถุทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปหลงกับมันอีก ถ้าเรารู้ เท่าทันมันเท่านั้นเองเราก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งถ้าสมมติตัวนี้สมควรที่จะอยู่ยังสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยคือพระนิพพาน ถ้าออกจากขันธ์ทั้งห้าได้แล้วจะไปอยู่ที่นิพพาน นี่ถ้าธรรมชาติถ้าหากออกจากโลกสมมุติได้แล้วจะไปอยู่ที่นิพพาน แต่ ถ้าหากใครยังมี โลกสมมุติติดอยู่ ทั้งความดีความชั่วหรือว่าบางคนทำดีก็ไปที่ดีบางคนทำไม่ดีก็ไปที่ไม่ดีอย่างนั้นแหละ เออมันก็มีที่ไปของมันเหมือนกันจิตนี้ นะแต่เมื่อเราเรียนรู้แล้วขอให้เรียนรู้ให้จบ เพราะมันไม่ยาก ถ้ายากจะไม่บอก เพราะมันไม่ยากจริงๆ นั่นแหละแล้วก็เป็นงานก็ไม่หนักอีก เป็นงานเบาๆอีกคิดดูเถอะ เบาแสนเบางานนี้ ไม่มีอะไรเบาเท่าแล้วเนี่ยขอให้มีความเพียรเท่านั้นเองนะ แล้วเราจะได้เข้าไปสัมผัส อย่างพระนิพพานแล้วเราจะรู้เองว่ามันยิ่งใหญ่มากมายขนาดไหน ผลของการปฏิบัติสิ่งที่ไม่ยาก และก็ ไม่ใช่งานหนัก แต่ปรากฏว่าผลของมันออกมาเนี่ยมากมายหาอะไรเทียบเท่าได้เลย นี่มันเป็นเช่นนี้ไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าได้อีกแล้ว ทำไมไม่ทำกันนะ เล็กนิดเดียวเท่านั้นเองเบาก็เบางานแทบจะไม่ชั่งน้ำหนักไม่มีเลยเนี่ย คิดดู เออเราสมควรที่จะไปเรียนรู้กันเรียนรู้แล้วเรียนรู้ให้ถึงขนาด มันไม่ได้ยาก คิดขอให้รู้เท่าทันความคิดทำยังไงจะรู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันอารมณ์ล่ะ เราก็มาท่องธาตุกรรมฐานสี่ แล้วก็รู้การเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถ เท่านั้นเองนะลุกเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่งก็ให้รู้เท่านั้นเองอ่ะ อืมพอเข้าใจนะ เออแล้วมันจะมีสติปัญญาเกิดขึ้น
มันมันจะรู้ได้ประมาณแค่ แค่แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีเดี๋ยวมันก็ลืมไป
ไม่เป็นไรลืมเราก็รู้ว่าลืมอย่าไปจ้องมันนะ ถ้าจ้องถ้าเพ่งเราจะอึดอัดเราจะไม่สบาย
แล้วแล้วนู่นจนรอรอจนกว่าที่มันจะมาอีกครั้งที่อ๋ออ๋อที่ที่หลวงพ่อบอกว่าฝึกให้มันก็จะจำแล้วมันก็กลับมาอีกครั้ง มันก็ใช้เวลาแบบ
อ่า
บางทีก็หลายวันหรือบางทีก็นานๆถึงจะ
อย่าให้หลายวัน
คือมันมันมันต้องเหมือนกับว่า
<laughs> อ่า
ใช้สัญญาในการที่แบบว่าอ๋อเราเราเคยอะไรอย่างนี้
ตอนนี้จบแล้วนี่มีเวลาแล้ว ท่องธาตุกรรมฐานสี่เลย ขณะที่ท่องท่องท่องไปความคิดเกิดขึ้นให้รู้ ท่องไปความคิดเกิดขึ้นให้รู้ นะเท่านั้นเองอย่ามัวไปท่องให้รู้ความคิดก่อน ถ้ารู้ความคิดแล้วนี่จะดี นะอ่ามันจะคิดกี่ครั้งเป็นเรื่องของมันจะไปอย่ารำคาญมัน แต่ให้เรารู้ มันคิด เท่านั้นเอง นะเราจะเอาชนะมันไม่ได้ความคิด สังเกตดูยิ่งอยู่เงียบๆยิ่งคิด เออเรามีแต่หน้าที่รู้มันคิดอะไรเราก็รู้มันคิดอะไรเราก็รู้เท่านั้นเอง ไม่เป็นไรเขาให้รู้เท่าทันมันตามมันไป เดี๋ยวมันก็จะว่างไปเอง นะ เออเพราะกำลังเรายังมีไม่เพียงพอ ถ้ากำลังมีเพียงพอคิดรู้ปุ๊บรู้แป๊บเดียวเท่านั้นเอง หายไปหมด อยู่กับตนเองแล้วทีนี้ เนี่ยความสุขก็ต้องอยู่กับตนเองไม่ใช่อยู่กับความคิด ความคิดพาเราไปสุขบ้างไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงไง เหมือนความสุขจอมปลอมที่เราได้รับกันทุกวันนี้แหละความสุขจอมปลอม ความสุขสิบแปดมงกุฎเท่านั้นเอง เออเราก็รับมันอยู่นั่นแหละสังเกตดูเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หาย แต่ถ้าหากเรา รู้เท่าทันความคิดแล้วเนี่ยนะ เราไม่คิดแล้วอารมณ์ตัวไหนเข้ามาหาเราก็รู้เท่าทันแล้วเนี่ยเราอยู่กับตนเองความสุขตัวนี้ไม่มีหาย ความสุขในโลกสมมุติเนี่ยสมมุติว่า ตั้งไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งี้นะ บางครั้งมันพุ่งขึ้นไปร้อยกว่านู่นความสุขในโลกสมมุติบางครั้งก็ดิ่งลงมาติดลบบ้างแต่ความสุขใน ความสุขที่อยู่กับตนเองเนี่ยนะ มันเป็นความสุขที่เสมอต้นเสมอปลายห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นแหละ ไม่พุ่งขึ้นไม่ดิ่งลงอีกแล้วนะ เป็นอย่างนั้น
ผมไม่ค่อยเหมือนคนอื่นมันจะปี๊ดขึ้นเลยเดี๋ยวมันก็ลงแบบ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิ่งอย่างนั้นยิ่งดี
เลย
เออให้รู้เท่านั้นเอง รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เข้าใจไหม เออรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แค่นั้นเองอ่ะ แต่อย่าไปทำตามมันนะให้รู้เท่าทันไอ้ตัวนี้เท่านั้นเอง ยิ่งปี๊ดปี๊ดปื๊ดปื๊ดแรงแรงยิ่งดีเพราะมันเห็นชัด งั้นก็แค่นี้ก่อนนะ